insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชัชชาติ วิ่งรวดเดียวสามสวน เปิดสนามรวมสุข ไทยพาณิชย์ หนุนสร้างจักรยานขาไถ เอาด้วยปลูกต้นไม้หนึ่งแสน เมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม เวลาราว ห้านาฬิกาสิบห้านาทีผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร วิ่งออกกำลังจากสวนลุมพินี เขตปทุมวัน มุ่งหน้าไปยังสวนจตุจักร และสวนวชิระเบญจทัศน์ หรือสวนรถไฟตามลำดับ โดยมีระยะทางมากกว่า สิบสอง กิโลเมตร จากนั้นเวลาราว เก้านาฬิกา ที่สวนวชิระเบญจทัศน์ หรือสวนรถไฟ เขตจตุจักร นายชัชชาติ พร้อมด้วยดอกเตอร์วิชิต สุรพงษ์ชัย นายกกรรมการธนาคารไทยพาณิชย์ และผู้บริหารธนาคารไทยพาณิชย์ จำกัดมหาชน ตลอดจนผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ร่วมเป็นประธานในกิจกรรมเปิด สนามรวมสุข สนามจักรยานขาไถ สำหรับเด็ก Balance Bike Park แห่งแรกในสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานคร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายชัชชาติ และดอกเตอร์วิชิต ร่วมปล่อยตัวเยาวชนขี่จักรยานขาไถเป็นกลุ่มแรก First Finisher เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเปิดสนามรวมสุขอย่างเป็นทางการ และมอบเหรียญพร้อมของที่ระลึกแก่เยาวชนผู้ร่วมกิจกรรมสองคน ขณะที่นายเฉลิมพล โชตินุชิต รองปลัดกรุงเทพมหานคร และนางอภิพันธ์ เจริญอนุสรณ์ ผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ ได้มอบเหรียญพร้อมของที่ระลึกแก่เยาวชนที่เหลือ นายชัชชาติกล่าวว่า ถือเป็นความร่วมมืออันดีระหว่างกรุงเทพมหานครและธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ตระหนักและให้ความสำคัญของการส่งเสริมสุขภาพ และสร้างความสัมพันธ์อันดีในครอบครัว จึงได้ให้การสนับสนุนงบประมาณในการก่อสร้างสนามจักรยานขาไถสำหรับเด็ก ตามโครงการสนามรวมสุขในพื้นที่ หนึ่งจุดห้า ไร่ เพื่อให้เด็กในช่วงวัย สองถึงห้า ขวบ ได้ฝึกทักษะการทรงตัว พัฒนาการเรียนรู้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังเสร็จสิ้นพิธีเปิด นายชัชชาติและดอกเตอร์วิชิต ได้มอบเหรียญพร้อมของที่ระลึกกับเด็กที่มาร่วมกิจกรรม จากนั้นได้ร่วมปลูกต้นไม้ ต้นอินทนิล ณ บริเวณป้ายสนามรวมสุข ท่านละหนึ่งต้น ตามโครงการ หนึ่งต้นเพื่อโลก หนึ่งต้นเพื่อเรา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ